สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเรื่องราวของเหรียญนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เชื่อนะครับว่าเหรียญที่ผมจะนำเสนอเนี่ยมีราคาขายได้จริงนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ ก็ใครที่พร้อมที่จะเชื่อก็ลองมารับชมข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ คลิปนี้นะครับของผมเผยแพร่ทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับ ติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranrom Coin Channel นะครับ แล้วก็ทางเพจก็คือ เพจ Facebook Saranrom Coin Fc นะครับ ก็ติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมให้ดู ข้อมูลก่อนนิดนึงนะครับ เหรียญในถุงเนี่ย เป็นเหรียญจากร้านค้านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ร้านค้าธรรมดา เป็นร้านเหมือนกับเป็นร้านขายส่งขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็ผมได้ซื้อเหรียญกับพี่เขามาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ มีเหรียญจำนวนหนึ่งผมก็จะไปซื้อนะครับ ก็คือผมจะแนะนำจะบอกว่าเหรียญหมุนเวียนปีพศไหนที่ผมรับซื้อที่ขายได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการคร่าวๆกันนะครับ อันนี้เป็นเป็นเหรียญนะครับ ตอนที่ผมไปไปดูนะครับ ยังไม่ได้เช็คนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูรูปก่อน อันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ผมจัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนที่ไปซื้อนะครับ ก็มีการตรวจสอบเหรียญนะครับ ว่าเป็นแบบที่รับซื้อบ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้คือยอดเงินนะครับ ยอดเงิน อ่า แปดพัน แปดพันหกร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ แปดพันหกร้อยหกสิบห้า บาท แล้วก็มีเหรียญเข้ามาเพิ่มอีกก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ดูรายการคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเลขนะครับ ไม่ใช่โพยหวยนะครับ เป็น เป็นโพยเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันนะครับ ว่า ขายได้จริงหรือเปล่านะครับ ขายได้จริงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยผมซื้อมา แปดพัน กว่าบาท เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีเหรียญนะครับ ต้องการจะขาย อันดับแรกเลยนะครับ ต้องดูก่อนว่าแต่ละช่องแต่ละเพจเขารับรับซื้อเหรียญอะไรนะครับ เดี๋ยวอันนี้อันนี้คือของของเพจผมช่องผมนะครับ ที่รับซื้ออยู่ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า แบบไหนที่ขายได้นะครับ อันนี้เหรียญสองบาทนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญในกลุ่มนี้ก็คือแบบ ผลิตน้อยแต่ก็คือราคาไม่สูงนะครับ อันนี้ก็คือประมาณว่าช่วยซื้อ อันนี้เหรียญสองบาทปีห้าหนึ่งนะครับ สีทองจะเป็นสีทองปีแรกนะครับ แล้วก็มีการ ซื้อขายกันแต่ว่าราคาไม่สูงนะครับ อันนี้ปีห้าหนึ่งนะครับ อันนี้แยกไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ห้าบาทเรือหงส์นะครับมีมีบางท่านมีอยู่ท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า เหรียญห้าบาทเรือหงส์เหรียญแบบเนี้ยนะครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหรียญหมุนเวียนนะครับถ้าท่านได้กลับมาดูคลิปนะครับเหรียญห้าบาทเรือหงส์เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับผลิตออกมาเพื่อใช้ในการ ใช้หมุนเวียนจำนวนการผลิตถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสี่ล้านกว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญห้าบาทในยุคแรกๆนะครับที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียน ก็ยังมีพบเจอกันอยู่นะครับยังสามารถหยอดตู้เติมเงินได้ สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายใช้ซื้อของได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนนะครับแต่ก็คืออาจจะพบเจอน้อยลงน้อยลงนะครับอันนี้ผลิตสี่ล้านกว่าเหรียญเป็นเหรียญหมุนเวียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> แล้วก็อันอ้อราคานะครับเหรียญอันนี้ผลิตเยอะนะครับผมก็ซื้ออยู่ไม่เกินเหรียญละสิบบาทนะครับอันนี้คือคือแจ้งราคาที่รับซื้อจริงๆนะครับใครมีกำลังอยากจะเก็บก็เก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อว่าอนาคตจะมีราคาสูงกว่านี้นะครับ อันนี้เหรียญสองบาทสองบาทที่มีราคาที่มีการซื้อขายกันจริงๆก็จะเป็นสองบาทสีเงิน ปีห้าสิบนะครับอันนี้ปีห้าสิบหมดเลยนะครับอันนี้ซื้ออยู่ตอนนี้เหรียญละไม่เกินห้าบาทนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อปี ปีห้าเก้าหกศูนย์น่ะราคาขึ้นไปถึงเหรียญละเกือบยี่สิบบาทนะครับช่วงนั้นคือปีห้าเก้าหกศูนย์ก็คือช่วงที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสวรรคตนะครับช่วงนั้นก็คือกระแสเหรียญจะดีมากเหรียญจะขึ้นราคาหมดเลยนะครับอันนี้เคยขึ้นไปถึงเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบบาทเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือกระแส drop ลงมานะครับซื้อขายกันก็ ห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือแนะนำให้เก็บได้นะครับเหรียญสองบาทปีห้าสิบสีเงินปีสี่แปด สี่เก้ายังไม่ได้รับซื้อนะครับ มีเหรียญอะไรอีก อ่าเหรียญสิบบาทปีสี่สองนะครับอันนี้ผลิต ผลิตล้านกว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ อ่าผลิตน้อยแล้วก็ มีราคานะครับพ่อค้าแม่ค้าขายกันประมาณเหรียญละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับอันนี้คือราคาขายนะครับราคาที่พ่อค้าแม่ค้าขายกันเดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำสักนิดนึงเผื่อว่ามีสมาชิกใหม่หรือว่า อ่า เอฟ ซี หรือว่าคนที่ไม่รู้เรื่องเหรียญเลยอ่ะมารับชมเดี๋ยวจะงงนะครับเหรียญแบบนี้ สาเหตุที่ขายได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่า จำนวนการผลิตน้อยนะครับเหรียญปีพศ พศไหนก็ตามนะครับที่จำนวนการผลิตน้อยจะมีราคายกตัวอย่างเช่นเหรียญสิบบาทปีสามสามอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับเหรียญสิบบาทปีสามสามจำนวนการผลิตแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับงานประมูลครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเหรียญสิบบาทปีสามสามอยู่ที่เหรียญละล้านกว่าบาทนะครับอันนั้นมีราคาเพราะว่าผลิตแค่ร้อยเหรียญเหรียญเหรียญสิบอันดับรองลงมาก็คือเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งผลิตออกมาใช้หมุนเวียน หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับก็เป็นการอธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจว่าทำไมเหรียญถึงมีราคานะครับเพราะว่าเหรียญผลิตน้อยก็จะมีราคานะครับเหรียญชนิดไหนที่ผลิตเยอะผลิตเป็นร้อยล้านเหรียญผลิตเป็นแบบสิบล้านสิบล้านเหรียญอะไรแบบนี้ก็คือยังไม่มีราคานะครับส่วนเหรียญสิบบาทปีสี่สองนะครับอันนี้ผลิตล้านกว่าเหรียญราคาซื้อขายกันจริงๆอ่ะอยู่ที่สามสิบถึงห้าสิบบาทนะครับที่มีการซื้อขายกันในกลุ่มนะครับในกลุ่มซื้อขายอันนี้คือเหรียญสิบบาทปีสี่สองนะครับผมก็ได้มาหลายเหรียญเหมือนกันนะครับนี่นะครับอันนี้คือมามาแนะนำให้ดูนะครับสิบบาทปีสี่สองอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นอีกปีพศหนึ่งนะครับที่ที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะครับเหรียญสิบบาทปีสามสี่นะครับเดี๋ยวผมอยากอธิบายให้เข้าใจเลยละกันนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมารับชมแล้วก็ไม่มีข้อมูลนะครับเนี่ยข้อมูลมันมันแบบเป็นอะไรที่แบบมีข้อมูลยืนยันนะครับไม่ใช่ว่าผมจะมาทำคลิปลอยๆบอกว่าอ่าเหรียญสิบปีนี้ราคาสูงราคาแพงนะครับเห็นไหมครับเหมือนเหรียญสิบบาทปีสี่สองที่ผมให้ดูนะครับเนี่ยจำนวนการผลิตอ่าหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะครับอันนี้ก็คือนักสะสมก็ต้องการเช่นเดียวกันนะครับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเห็นไหมครับผลิต เก้าแสน เก้าแสน เหรียญ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับอ่าเนี่ยเหรียญสิบบาทปีสามสามผลิตหนึ่งร้อยเหรียญนะครับราคาประเมินอยู่ที่ ห้าแสน นี่นะครับอันนี้คือข้อมูลจริงๆอ่าไม่ใช่ว่าเหรียญที่เพื่อนๆมีทุกเหรียญเป็นเหรียญสิบบาทแล้วจะขายได้เลยไม่ใช่นะครับต้องดูปีพศด้วยนะครับคือผมอยากให้หลายๆท่านเข้าใจเพราะว่าส่วนใหญ่อะไม่เข้าใจจริงๆเห็นว่าเป็นเหรียญสิบบาทแล้วก็มีครับมีครับซื้อจริงหรือเปล่าแต่ว่าท่านไม่ได้ดูปีพศเลยนะครับว่าเหรียญที่ท่านมีปีพศอะไรเนี่ยถ้าปีสามสามเห็นไหมครับจำนวนการผลิตหนึ่งร้อยเหรียญราคาประเมิน ห้าแสน นะครับราคาเก่านะครับอันนี้สิบบาทปีสามสี่นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามแสน แปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับเนี่ยปีสามสี่ก็ถ้าใครเจอก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับมีมีราคาสามารถสามารถซื้อขายกันจริงๆนะครับใครที่ไม่รู้ ถ้าไม่ยอมเปิดใจหรือว่าไม่ยอมรับฟังข้อมูลนะครับ ก็รับรู้ข้อมูลที่ผิดๆต่อไปนะครับนี่นะครับเหรียญมันมันมันมีเหตุผลว่าทำไมถึงมีราคานะครับอันนี้ปีสามสี่นะครับพอเข้าใจนะครับว่าทำไมเหรียญถึงสามารถซื้อขายได้นะครับอันนี้ปีสามสี่ แล้วก็ อันนี้จะเป็นพวกเหรียญเหรียญที่ระลึกนะครับแบบนี้นะครับราคาก็ไม่สูงนะครับ นี่นะครับก็ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ดูผ่านๆนะครับ นี่นะครับก็ก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาในวาระต่างๆแล้วก็ ใช้ ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับใช้หยอดตู้ได้ใช้ทำอะไรได้นะครับแล้วก็นักสะสม ก็นิยมเก็บกันนะครับแต่ว่าราคาอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับยกเว้นบางวาระที่ที่ได้รับความนิยมนะครับเช่นเหรียญสิบบาทครุฑหรือว่าเหรียญสิบบาทเอเปกนะครับก็ก็คือจะจะได้รับความนิยมนะครับมากกว่าราคาก็จะสูงกว่านะครับอันนี้ดูผ่านๆนะครับอันนี้ก็คือได้มาประมาณหกสิบเหรียญนะครับอันนี้ให้ดูนะครับว่า เหรียญน่ะซื้อขายได้จริงๆนะครับ อันนี้ถุงนี้เป็นเหรียญ อ่าเหรียญเหรียญในกลุ่มนี้ พบเจอกันบ่อยนะครับก็คือเป็นเหรียญอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีการยังไงอ่ะ มีการซื้อขายกันได้นะครับอ๋ออันนี้เป็นปีสี่สี่นะครับ ปีสี่สี่ก็มีราคานะครับแต่ก็คือราคาจะไม่สูงมากนะครับเกินเกินหน้าเหรียญห้าบาทสิบบาทนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่สี่นะครับอันนี้ก็คือผลิต ผลิตมา หลักล้านเหรียญนะครับ นี่นะครับสิบบาทปีสี่สี่ สิบบาทปีสี่สี่ผมได้มาวันนี้ ห้าสิบหกสิบ เหรียญนะครับ อันนี้ซื้อไม่แพงนะครับซื้ออยู่เหรียญละสิบห้าบาทนะครับก็ถ้าใครไม่ซีเรียสไม่อะไรมากนะครับสิบบาทกำไรห้าบาทนะครับถ้าเกิดว่ามี หนึ่งเหรียญก็กำไรห้าบาทถ้ามีสิบบาทปีสี่สี่ร้อยเหรียญก็กำไรห้าร้อยนะครับอันนี้ก็คือ อ พูดเพื่อให้มองเห็นภาพนะครับว่ามันมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับบางปีพศ ไม่ใช่ทุกปีพศนะครับ มีอะไรอีกอ่าปีสามสี่นะครับปีสามสี่ก็คือ มีการซื้อขายกันเช่นเดียวกันนะครับเหรียญสิบบาทปีสามสี่อันนี้ไม่ต้องแกะนะครับ อ่ามาดูเหรียญอ่าเหรียญอันนี้นะครับเป็นเหรียญที่สอบถามกันเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับว่า มีราคาไหมนะครับเนี่ย เหรียญนี้จะพบเจอบ่อยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับถ้าใครพอที่จะ มีความรู้นะครับแล้วก็ศึกษามาก็จะรู้ว่าพบเจอบ่อยในปีสี่เก้านะครับเหรียญนี้พิเศษยังไงนะครับก็คือมีลักษณะของเนื้อที่เกินมา ตรงนี้นะครับอันนี้เกิดจากบล็อกนะครับไม่ใช่ว่าใครเอาเนื้อทองเหลืองมาเชื่อมเติมนะครับอาจจะมีแหละเอามาเชื่อมแต่ก็คือส่วนใหญ่นะครับเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นปีสี่เก้าเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปีสี่เก้านะครับ ก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นที่บล็อก แม่พิมพ์ด้านก้อยของเหรียญสิบบาทปีสี่เก้านะครับเห็นไหมครับมีหลากหลายลักษณะเลย นี่นะครับอันนี้ก็ปีสี่เก้านะครับ เหรียญเหรียญแบบนี้ในกลุ่มจะเรียกว่าพวก เหรียญเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินมีเรือนะครับเพราะว่าเหมือนกับก้อนเนื้อเกินแบบเนี้ยเห็นไหมครับเหมือนกับอยู่ในแม่น้ำ บางคนก็ ขอนไม้บ้าง มีเรือบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเรียกว่าเหรียญเนื้อเกินมีเรือนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือมีออกมาเยอะนะครับก่อนหน้านี้ เคยขายกันได้ถึงเหรียญละ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับแต่ว่าพอมีการพบเจอบ่อยขึ้นนะครับอะไรที่มันมีเยอะหรือว่าพบเจอกันบ่อยราคาก็คือจะปรับลดลงนะครับเนี่ยเหมือนตอนเนี้ยผมบันทึกคลิปประมาณวันที่เจ็ด เจ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับราคาซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท นะครับราคาไม่สูงเพราะว่าพบเจอกันบ่อยเหมือนวันนี้ผมก็ได้มา ห้าสิบหกสิบ เหรียญนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันมีหลากหลายลักษณะเลยนะครับก็คือจะพบเจอบ่อยในปีสี่เก้านะครับอันนี้คือขอ ขอขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้มาทำคลิปหลอกเอายอดวิวนะครับผมมาทำคลิปแบ่งปันความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับอันนี้คือของจริงเหรียญที่พบเจอจริงๆนะครับผมไม่ได้มาหลอกนะครับ อ่าอันนี้ปีห้าหนึ่งนะครับปีห้าหนึ่งก็มีพบเจอบ้างนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าจะน้อยกว่าปีสี่เก้าเนี่ยส่วนใหญ่ปีสี่เก้าหมดเลยนะครับ นี่นะครับก็คงไม่ต้องดูหมดนะครับผมได้มาประมาณ ห้าสิบหกสิบ เหรียญเนี่ยเห็นไหมครับราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูง ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทนะครับ นี่นะครับก็อยู่ที่ลักษณะของของการเนื้อเกินแล้วก็สภาพของเหรียญนะครับอันนี้ก็คือให้ดูให้ดูเบื้องต้นนะครับ มีเหรียญอะไรอีก อ่าอันนี้คือจะจะมีราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ เหรียญสิบบาท ปีพศนี้ก็คือจะมีราคาขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับจำนวนการผลิต เก้าแสน กว่าเหรียญนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับไม่แน่ใจว่าจำได้หรือเปล่าเหรียญสิบบาทปีพศสองพั พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาซื้อขายกันในกลุ่มนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมต้องย้ำตลอดเลยว่าเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวคนไม่รู้จะมาดูแล้วบอกว่าเฮ้ยมันหลอกหลอกหลอก ผมไม่ได้หลอกนะครับ อันนี้ผม อ่า ก็ซื้อมานะครับ แต่ก็คือผมอ่ะเป็นช่องสไตล์พ่อค้า ผมซื้อมาแล้วก็ขายไป เคยมีหลายๆท่านสอบถามว่าซื้อไปทำไม ซื้อไปทำไมนะครับ ผมซื้อเพื่อไปไปขายให้นักสะสมนะครับ ประมาณว่าผมเป็นพ่อค้าคนกลาง ผมมาทำคลิปเพื่อ รับซื้อเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับ ก็คือซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อต่ำกว่าราคาที่เขาขายกันจริงๆ แล้วก็แล้วก็ผมก็พอได้เหรียญมาผมก็ไปขายนะครับ เหมือนเหรียญสิบปีสี่หนึ่งเนี่ย ผมซื้อเหรียญละ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่ง ผมจะขายออกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่า ผมซื้อมาทำไมนะครับ ผมซื้อมาขาย ผมไม่ได้ซื้อมาเก็บเยอะแยะมากมายแบบนี้นะครับ ผมซื้อมา ผมซื้อมาขายไปประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ ถ้าผมไม่ขาย ผมก็จะไม่มีเงินมาซื้อซื้อต่อเรื่อยๆนะครับ ก็คือซื้อมาขายไปนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเหรียญมีการพบเจอกันจริงๆนะครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้พิเศษนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ อันนี้สิบปีสี่หนึ่งทั้งนั้นเลยนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ อันนี้สิบเจ็ดเหรียญ อันนี้คือพบเจอได้จริงๆนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ ก็คือจะเป็นปีพศที่ผลิตน้อยนะครับ แล้วก็หายากกว่าปกตินะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ผมเคยทำคลิป ผมรับซื้อบ่อยนะครับ เหรียญเหรียญในแนวนี้ก็คือเป็นเหรียญที่แบบเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใครที่ได้ดูคลิปก่อนๆของผมก็ก็พอจะรู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ อขอบเหรียญอ่ะสิบบาทจะมีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ เหรียญนี้ลักษณะพิเศษนะครับ ไส้ในล้นมาด้านนอกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วพอพลิกดูอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเห็นขอบนิกเกิลด้านบนเห็นไหมครับ ล้นมายังไส้ในที่เป็นทองเหลืองนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ นักสะสมต้องการนะครับ ผมมีออเดอร์เหรียญแบบนี้เข้ามาเยอะมาก ราคาที่ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง สามพัน บาท ราคาขึ้นอยู่กับลักษณะการเคลื่อนของเหรียญแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าขอบนอกล้นเข้ามาเยอะๆนะครับ หรือว่า ไส้ในแบบเนี้ยล้นออกไปเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งแพงนะครับก็ลองลองสังเกตดูแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ สระอูหายแบบเล็กๆน้อยๆอันนั้นยังไม่ได้รับนะครับอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะใช้เวลานานเกินไปนะครับยังมีเหรียญอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่เหรียญนี้นะครับเจอเหรียญเดียวก็คุ้มนะครับ อ่าอันนี้คือเหรียญ เหรียญห้าบาทนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อันนี้ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่งจะผลิตน้อยกว่าปีสามสิบแบบนี้จะแพงกว่านะครับ แล้วก็ที่มีราคาที่สุดนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นจะเป็นเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทำไมถึงแพงนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับเห็นไหมครับ ราคาของเหรียญจะเกี่ยวเนื่องกับจำนวนการผลิต ยิ่งผลิตน้อยยิ่งมีราคาเหรียญเหรียญห้าปีสี่หกผลิต หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับราคาซื้อขายกันในกลุ่มอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะครับอันนี้คือราคาซื้อขายถ้าสวยๆก็อาจจะขายได้ถึงห้าร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าผมมีเรทราคาที่รับซื้ออยู่นะครับผมจะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับหลายๆท่านสงสัยอีกทำไมซื้อสี่ร้อยเองไหนบอกว่าห้าร้อย ก็เพราะว่าผมซื้อมาขายนะครับถ้าผมซื้อมาสี่ร้อยผมมาขาย สี่ร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยผมก็จะมีกำไรนะครับแต่ว่าถ้าผมซื้อมาห้าร้อยแล้วผมไปขายราคากลางมันอยู่ที่ห้าร้อยผมก็ไม่ได้อะไรนะครับซึ่งเท่ากับศูนย์ก็คือ สไตล์พ่อค้าคืออยากให้เข้าใจนิดนึงนะครับก็คือซื้อมาขายไปนะครับอันนี้ก็คือซื้อมาจริงๆนะครับ คนที่กำไรที่สุดก็คือร้านค้าขายส่งร้านนี้แหละนะครับที่ที่พี่เขาเจอเหรียญนะครับพี่เขาลงทุนแบบเนี้ย ทุนของพี่เขาห้าบาทขายได้เหรียญละสี่ร้อยนะครับเฉพาะเหรียญห้าบาทปีสี่หกตรงนี้วันนี้พี่เขาขายผมเจ็ดเหรียญ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทขายได้ สองพันแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับอันนี้ก็คือเหรียญจริง นี่นะครับก็ ลองศึกษาดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่าท่านที่อยู่ในธุรกิจเหรียญเปิดร้านค้าเปิดร้านขายของชำทำตู้เติมเงินอะไรแบบนี้นะครับก็มันเป็นของที่แบบใกล้ตัวท่านแล้วท่านแค่มาเติมความรู้ที่มันเป็นจริงที่มันซื้อขายได้จริงๆนะครับย้ำนะครับข้อมูลต้องถูกต้องข้อมูลต้องเป็นจริงนะครับถ้าไปรับข้อมูลจากช่องที่แบบหลอกลวงเอายอดวิวนะครับท่านก็ไม่ได้ขาย ไปหาเหรียญแบบปีพศอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือขายได้จริงๆนะครับ ช่องผมรับซื้อและช่องใหญ่ๆระดับประเทศเขาก็รับซื้อไปดูได้เลยนะครับช่องอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศอ่ะ เหรียญห้าบาทปีสี่หกเขารับซื้อไหมเขาก็รับซื้อนะครับอันนี้ก็คือผมก็รับซื้อเหมือนเหมือนกับช่องใหญ่นะครับก็คือข้อมูลก็คือโอเคแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเหรียญนะครับเจ็ด เจ็ดเหรียญเหรียญละสี่ร้อย เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเนี่ย สามสิบห้าบาทขายได้ สองพันแปดร้อย นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแหล่งหรือว่ามีตลาดเป็นของตัวเองนะครับ ขายได้ถึง สามพันห้าร้อย นะครับกรณีที่ไปขายเองนะครับคือผมก็ไม่ได้ปิดบังข้อมูลอะไรนะครับบอกกันตรงๆไปเลยนะครับเนี่ยในกลุ่มเขาขายกันสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทถ้าเพื่อนๆมีความสามารถสามารถ มีลูกค้า ขายเองก็ได้นะครับหรือว่าจะส่งมาขายผมก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมก็มาทำคลิปให้ความรู้แล้วก็เป็นทางเลือกในการส่งเหรียญมาขายแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับยาวไปหรือเปล่าไม่รู้คลิปนี้ <laughs> ยี่สิบ กว่านาทีนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ ช่อง Saranrom Coin Channel แล้วก็ทางเพจ Saranrom Coin Fc นะครับซื้อจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าขอให้เป็นเหรียญที่ผมทำคลิปรับซื้อก็แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ